สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูประกาศอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อหาต่อจากในคลิปที่แล้วนะคะ เนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่องของการเขียนรหัสเทียม เนื้อหาจะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ วิธีการเขียนรหัสเทียมค่ะ การเขียนรหัสเทียมจะไม่มีรูปแบบที่แน่นอนนะคะ แต่ทั่วไปแล้วจะเขียนในลักษณะต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การรับข้อมูลเข้าและการแสดงผลข้อมูล ในลักษณะของการเขียนรหัสเทียมนะคะ จะนิยมใช้คำว่า read หรือ input ตามด้วยตัวแปรที่ต้องการที่จะเก็บข้อมูล ถ้าหากมีตัวแปรหลาย ๆ ตัวแปร เราจะใช้เครื่องหมายคอมมา คอมมาหรือนะคะสัญลักษณ์ลูกน้ำคั่น ส่วนการแสดงผลเราจะมักใช้คำว่า print อันนี้จะเป็นในส่วนของการรับข้อมูลเข้าและการแสดงผล ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการรับค่าคะแนน ถ้าสมมุติว่าการรับค่าจะใช้คำว่า read หรือว่า input ก็ได้นะคะ R E A D read ค่าคะแนนเราก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ score นะ หรือว่า read number read score อะไรก็ได้ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ ก็คือเป็นตัวแปรนะคะคำว่าคะแนนเป็นตัวแปร ส่วนการรับค่านะคะคือการ read นะคะเป็นการรับค่าเข้ามาอาจจะใช้คำว่า read หรือ input ก็ได้ ตามด้วยตัวแปรที่เราต้องการจะเก็บข้อมูลไว้ เมื่อเรารับค่ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการแสดงผลจะใช้คำว่า print score นะคะ print ก็คือการแสดงผลออกมา แสดงอะไร แสดงตัวแปรที่เราเก็บค่าไว้หรือว่ารับค่าข้อมูลไว้ อันนี้จะเป็นในลักษณะข้อที่หนึ่งก็คือการรับข้อมูลเข้าและการแสดงผลของข้อมูล ส่วนข้อที่สอง การคำนวณ ในการคำนวณหรือว่าการประมวลผลมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะใช้ย่อไปอีกก็คือคำว่า compute แล้วจะตามด้วยนะคะตัวแปรที่ต้องการเก็บค่าจากการคำนวณ ต่อจากตัวแปรนะคะจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ และนิพจน์ของการคำนวณ นิพจน์คือการนำค่าคงที่ของตัวแปรมาเชื่อมต่อกันด้วยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ ยกตัวอย่างนะคะ compute นะคะเป็นคำเกี่ยวกับการคำนวณ อันที่สอง array array นะคะเป็นส่วนของตัวแปร ตัวแปรที่เราต้องการจะเก็บค่าของการคำนวณไว้ แล้วก็จะตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เมื่อตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นนิพจน์ของการคำนวณ นิพจน์ของการคำนวณคือการนำค่าคงที่นะคะมาเชื่อมต่อกันด้วยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ อาจจะเป็นคูณ เป็นหาร เป็นบวกก็ได้ อันนี้จะเรียกว่านิพจน์การคำนวณ ข้อ สาม การตัดสินใจและทดสอบทางเลือก การตัดสินใจและทดสอบทางเลือก จะเป็นการเลือกทำระหว่างสองทางเลือก อาจจะใช้คำว่า if หรือ if then else และก็จะจบด้วยคำว่า end if ก็คือจบคำสั่งการตัดสินใจ โดยจะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำกลุ่มคำสั่ง แต่ถ้าเป็นเท็จก็จะทำอีกกลุ่มคำสั่งหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นจริงก็ทำ ถ้าเป็นเท็จก็ทำ ยกตัวอย่างนะคะ จากตัวอย่างหมายความว่าถ้าหาก number มีค่ามากกว่า ศูนย์ แล้วให้นะคะคอมพิวเตอร์เนี่ยพิมพ์คำว่า positive number ออกทางจอภาพ แต่ถ้าหากว่าค่า number มีค่าไม่มากกว่า ศูนย์ เราใช้คำว่า else นะคะ ให้พิมพ์คำว่า negative number และสุดท้ายก็จะจบด้วยคำว่า end if เป็นการจบคำสั่งการตัดสินใจ อันนี้เป็นการเลือกระหว่างสองเส้นทาง จะมีคำว่า if then else และสุดท้ายก็คือ end if if then else นะคะ จะใช้ในกรณีก็คือ สอง ทางเลือก แต่ถ้าเป็นกรณีเดียวเราจะใช้ if อย่างเดียวก็คือมีแค่หนึ่งทางเลือก ใช้คำว่า if แต่ถ้า สอง ทางเลือกก็คือ if then else นะคะ และก็จะจบด้วยคำว่า end if เป็นการจบประโยคหรือว่าจบเงื่อนไขการตัดสินใจสำหรับกรณีที่มีทางเลือกมากกว่า สอง ทางเลือกนะคะ เราจะใช้คำว่า case และจบด้วย end case โดยจะทำกลุ่มคำสั่งที่มีคำนำหน้ากลุ่มเท่ากับค่าตัวแปรที่อยู่หลังเคส อันนี้หมายความว่านะคะ ถ้าใช้ในกรณีที่มีมากกว่า สอง ทางเลือก ถ้ามันตรงกับทางเลือกใด เราก็จะทำงานตามคำสั่งที่เราเลือก ในกรณีที่ยกตัวอย่างมาให้ก็คือ ถ้าสมมุติว่าค่า num เป็น หนึ่ง เราก็จะเลือกพิมพ์คำว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้า ตัว แต่ถ้าในกรณีที่ค่า num มีค่าเป็น สอง ทางเลือกมันก็จะเลือกข้อที่ สอง ก็คือ print เลข สอง ทั้งหมด ห้า ตัว ถ้า num มีค่าเป็น สาม นะคะ มันก็จะเลือกทางเลือกก็คือพิมพ์เลข สาม ทั้งหมด ห้า ตัว ในกรณีที่มีทางเลือก ถ้ามันตรงกับทางเลือกใด มันก็จะเลือกทำทางเลือกนั้น และสุดท้ายนะคะ ก็จะจบคำว่า end case ก็คือจบคำสั่งของการเลือกมากกว่า สอง เส้นทาง หรือจบคำสั่งของนะคะ ฟังก์ชันของ case ข้อที่ สี่ การทำแบบวนซ้ำ ในการทำซ้ำหมายความว่าให้ระบบทำงานซ้ำๆตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยจะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขในการทำซ้ำ เราจะแบ่งออกรูปแบบการทำวนซ้ำได้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ สี่จุดหนึ่ง การทำซ้ำที่มีการเพิ่มค่าในแต่ละรอบ เราจะใช้คำว่า for และก็จบด้วยคำว่า end for โดยจะมีคำว่า instead of เป็นการบอกค่าที่เพิ่มในแต่ละรอบ ถ้าไม่มีคำว่า instead of หมายความว่าในแต่ละรอบมันจะเพิ่มค่าอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มค่ารอบละหนึ่งค่าเท่านั้น ในกรณีที่อยากจะให้เพิ่มค่ารอบละ สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะมีคำว่า instead of เพื่อที่จะบอกว่าเราต้องการที่จะเพิ่มค่ามากกว่าหนึ่งค่า ต่อมาข้อ สี่จุดสอง การทำซ้ำจนระบบมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง จึงหยุดทำ เราจะใช้คำว่า repeat แล้วก็จบด้วย until ตามรูปแบบนี้นะคะ repeat วนซ้ำไปนะคะ มันก็จะวน repeat ก็คือการทำซ้ำ until คือจนกระทั่งมันเจอเงื่อนไขของมัน มันถึงจะหยุดทำ แต่ถ้ายังไม่เจอเงื่อนไขที่มันอยากจะหยุด มันก็จะวนทำซ้ำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อเจอเงื่อนไขนะคะที่ทำให้หยุด มันก็จะหยุดการทำงาน อันนี้ก็คือการทำซ้ำจนระบบมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งจึงหยุดทำ ข้อ สี่จุดสาม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง จะทำคำสั่งภายใน เราจะใช้คำว่า do while โดยคำสั่งนี้จะตรวจสอบเงื่อนไขก่อน แล้วถึงจะทำชุดคำสั่งภายใน ดังรูปแบบต่อไปนี้ do ก็คือทำ เรากำลังจะทำอะไรนะคะ ทำการ condition ตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าตรวจสอบแล้วนะคะ เงื่อนไขเป็นอะไร ถ้าเป็นจริง มันก็จะทำคำสั่งภายในชุดที่กำหนด แต่ถ้าเป็นเท็จนะคะ มันก็จะออกจากคำสั่งก็คือคำว่า end do ออกจากคำสั่งของ do while เพื่อที่จะไปทำคำสั่งอื่นๆ ข้อที่ห้านะคะ การกระโดดข้าม การกระโดดข้ามไปชุดคำสั่งใดๆ จะใช้คำว่า label กำหนดตำแหน่งที่กระโดดมา และจะใช้คำว่า go to ในตำแหน่งที่เราจะกระโดดไป ในสิ่งที่ label ใช้ก็คือคำว่า ab หรือเราจะไม่ใช้คำว่า ab ก็ได้ เราอาจจะใช้เป็นข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามีขั้นตอนทั้งหมด แล้วแต่ว่าเราจะเรียงลงมา หรือจะใช้ตัวอักษรอื่นๆอะไรก็ได้ อันนี้จะเป็น label นะคะ label คือกำหนดตำแหน่งที่จะกระโดดมา เรากำหนดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่เราจะทำให้มันกระโดดข้าม คือคำว่า go to นะคะ go to ไปยังตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราก็บอกไป ในตัวอย่างคือตำแหน่งที่ เอ บี นะคะ go to เอ บี มันก็จะกระโดดข้ามไปทำคำสั่งที่ เอ บี ถ้า go to สอง เลข สอง มันก็จะกระโดดข้ามไปทำคำสั่งข้อที่ สอง อันนี้คือลักษณะของการใช้การกระโดดข้าม ตัวอย่างของการเขียนรหัสเทียมค่ะ เราสามารถเขียนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ โดยการเขียนรหัสเทียมนะคะ เราจะไม่ลืมเสมอว่าเราจะต้องมีคำว่า start และ end นะคะ เป็นการเริ่มต้นและจบ เรามาดูรหัสเทียมที่เราเขียนขึ้นนะคะ ในโปรแกรมนี้เราจะมีตัวแปรทั้งหมด สอง ตัวแปรก็คือตัวแปร a กับ sum โดยค่าเริ่มต้นของ a กับ sum ให้เริ่มที่ ศูนย์ เราจะใช้คำสั่ง do while do while นะคะ เป็นการทำแบบวนซ้ำ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะทำคำสั่งภายใน ภายใน do ก็คือภายในคำสั่งของ do while ในที่นี้จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อน ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะทำคำสั่งภายใน แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ มันก็จะออกจากคำสั่ง do ก็คือคำว่า end do นะ ออกจากคำสั่งตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปทำคำสั่งอื่น เรามาดูการทำงานภายในการเขียนรหัสเทียมของการบวกเลข หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าค่า a เริ่มต้นที่ ศูนย์ ค่า sum เริ่มต้นที่ ศูนย์ เช่นเดียวกัน เมื่อตรวจสอบแล้วว่าค่า a นะคะ a บอกว่าเริ่มต้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น a มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะคะ มันก็จะทำคำสั่งภายในก็คือคำว่า compute sum เท่ากับ sum บวก a ตอนนี้นะคะมันจะประมวลผลแล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า sum เท่ากับนะ sum บวก a sum ตอนนี้นะคะ sum ที่ให้มาตอนแรกมีค่าเท่ากับ ศูนย์ บวกกับ a a เริ่มต้นเรามีค่าก็คือ ศูนย์นะผลลัพธ์นะคะที่เก็บไว้ใน sum ก็คือ ศูนย์นะคะ ตอนนี้นะคะ sum ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ แต่เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาประมวลผลก็คือ compute a ประมวลผลแล้วเก็บผลลัพธ์ไว้ในตัวแปร a a เท่ากับ a บวกหนึ่ง a เริ่มต้นก็คือ ศูนย์ บวกกับ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ตอนนี้ a จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็จะวนกลับไปทำคำสั่งดู เพื่อตรวจสอบอีกว่า ตอนนี้ a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะ หนึ่ง เนี่ยมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่หรือไม่ ถ้าจริงมันก็จะทำคำสั่งภายในนี้อีก เนื้อหารอบใหม่นะคะ a ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตอนนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่ compute sum เท่ากับ sum ตอนนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ บวก a a ตอนนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นค่า sum ตอนนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เราก็จะเก็บค่า sum ไว้ก็คือ หนึ่ง ต่อมานะคะ a compute a a เท่ากับ a บวกหนึ่ง a ตอนนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น a ตอนนี้มีค่าเท่ากับ สอง แบบนี้นะคะอ่ะลองอีก ลองอีกนะคะ a มีค่าเท่ากับ สอง แล้วนะคะ สอง มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ใช่หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ ก็ทำคำสั่งภายใน compute sum เท่ากับ sum บวก a ตอนนี้ค่า sum มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกกับ a ก็คือมีค่าเท่ากับ สอง สรุปแล้วก็จะมีค่า sum เท่ากับ สาม นะคะ sum ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ต่อมา compute a นะคะ เท่ากับ a บวกหนึ่ง a มีค่าเท่ากับ สอง สอง บวก หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ สาม นะ ตอนนี้ a ก็จะเก็บค่า สาม ไว้ มันก็จะทำงานแบบนี้วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อย ในกรณีที่ a เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ มันก็จะจบการทำงาน ก็จะมาสู่ขั้นตอนของ end do ก็คือจบคำสั่งของการทำซ้ำ แล้วมันก็จะทำการ print sum ก็คือแสดงค่า sum ออกมาว่าค่า sum จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของนะคะการบวกเลข หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อย สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการเขียนรหัสเทียมแบบอื่นๆอีกก็ได้
สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ